เดี๋ยววันนี้เรามาดูทีมงานชิบหายการช่างของเรานะ เราจะเอาแผ่นวีว่าบอร์ดลงจากดาดฟ้า แผ่นนี้มีน้ำหนักมากเลยนะ ด้วย
ทางทางนั้นลงให้มันได้ balance กันหน่อยดิ
ด้วยความขี้เกียจยกลงทางบันไดนะ ก็เลยใช้วิธีนี้
โอ้ไม่ balance จับไอ้พัดจับฝั่งนู้นไว้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่ามันจะหล่นแตกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงดึงข้างหลังกูเอา
นี่ถ้ายกลงทางบันไดป่านนี้ถึงพื้นแล้ว
ปล่อยดิมึงจับดิเออแล้วก็ค่อยรูด แล้วก็ค่อยปล่อยเนี่ยจับมึงปล่อยอย่างเงี้ยค่อยๆปล่อยเอามึงลงไปข้างล่างเอาไป จับตรงนี้เองว่ามัดเนี่ยอะไรเป็น
เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเชือกมันจะขาดไหม
เอาจะออกยังไงวะ
เออนะเปิดประตูไม่ได้
ออกไม่ได้
โอ้โหกูดึงไม่ขึ้นหรอกมึงออกไม่ได้มึงหาทางออกเลยจับมือไม่จะออกได้
นี่ไง ชิบหายการช่าง
ไปแล้วกูออกไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
ดึงขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นมาหน่อย
ทีม
มึงอยากดึงไงดึงไม่ไหวหรอก
<laughs>
ประคองไว้เดี๋ยวกูจะออกข้าง
เออ
ทีมงานนี้เราจ้างมาจากบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะ <laughs>
เออประคองไว้นะถ้าทำเอียงมึงก็ประคอง มึงเอียงข้างที่มันต่ำอ่ะประคองข้างข้างที่มันต่ำ
อ่า และแล้วแผ่นวีว่าบอร์ดเราก็ลงพื้นด้วยความปลอดภัย <laughs>
ถึงยัง
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ